กาลเวลา ล่วงเลยผ่านพ้นฝนและพายุ เข้าสู่สัปดาห์ที่ 5 หลังการตรัสรู้ พระพุทธองค์ทรงเสด็จลุกจากรัตนคระเจดีย์ทรงมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก สู่ร่มเงาไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมผืนดินกว้างไกล ต้นไม้นั้นคืออาชปานิโครธ หรือต้นไทรใหญ่ที่เป็นดั่งศาลาพักใจของเหล่าคนเลี้ยงแพะ บรรยากาศใต้ร่มไทรในยามนี้ช่างเงียบสงัดและร่มรื่น แสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านใบไทรหนาทึบ ลงมาเป็นลำแสงสีทองรำไร กระทบกับผิวกายของพระพุทธองค์ ผู้ทรงประทับนั่งขัดสมาธิด้วยกิริยาอันสงบงาม สายลมพัดพาเอากลิ่นหอมอ่อนๆของใบไม้และดิน เจือด้วยเสียงใบไทรไหวเสียดสีกันเบาๆ ราวกับดนตรีธรรมชาติที่กำลังขับกล่อมสรรเสริญผู้พิชิต ในขณะที่พระพุทธองค์ทรงเสวยวิมุตติสุข ดื่มด่ำกับความสุขอันเกิดจากความหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ความสงบนี้ดูเหมือนจะไม่มีสิ่งใดมาสั่นคลอนได้ ทว่าในความเงียบสงัดของป่าใหญ่ กลับมีเงามืดสายหนึ่งที่ยังคงเฝ้ามองอยู่ไม่ห่าง ความขุ่นเคืองและความพ่ายแพ้จากคราวก่อน ยังคงคุกรุ่นอยู่ในใจของพญามารผู้ซึ่งมิอาจยอมรับความพ่ายแพ้ได้โดยง่าย รังสีแห่งความอาฆาตเริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆท่ามกลางความสงบงามของธรรมชาติ รอคอยจังหวะที่จะกลับมาทวงคืนอำนาจอีกครั้ง จากความสงบเงียบภายใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ ภาพตัดสลับไปยังอีกด้านหนึ่งของผืนป่า ริมทางเกวียนที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงและความแห้งแล้ง ร่างของพญามารวัตสวัตตีผู้เคยเป็นจอมทัพที่สั่นสะเทือนสามโลก บัดนี้กลับดูห่อเหี่ยวและสิ้นหวัง รัศมีกายที่เคยเรืองรองหม่นหมองลงถนัดตา เขาทรุดกายลงนั่ง คูเข่ายังหมดอาลัยตายอยาก ไร้ซึ่งไพร่พลและศาสตราวุธคู่กาย เหลือเพียง ความโดดเดี่ยวที่กัดกินหัวใจ นิ้วมือของพญามารจรดลงบนพื้นดินอันหยาบกร้าน ขีดเขียนเส้นสายทีละเส้นอย่างเชื่องช้า หนึ่งขีด สองขีด จนเป็นรอยยาวเรียงรายอยู่บนผืนทราย ทุกเส้นที่เขากรีดลงไป คือการตระหนักรู้ถึงความพ่ายแพ้ของตนเอง เขาเฝ้าเปรียบเทียบบารมีแห่งพระพุทธองค์ที่ทรงสั่งสมมาอย่างเปี่ยมล้น ทั้งทาน ศีล เนกขัมมะ และปัญญา ซึ่งเปรียบเสมือนภูผาตระหง่านที่ไม่อาจทำลายได้ ย้อนกลับมามองดูตนเอง พญามารพบว่าตนนั้นช่างด้อยกว่าในทุกมิติ ความน้อยเนื้อต่ำใจกลั่นตัวออกมาเป็นความร้าวรานใจอย่างที่สุด เสียงถอนหายใจของพญามารดังก้องสะท้าน ราวกับเป็นเสียงคร่ำครวญของขุนเขาที่กำลังถล่มทลาย ความเศร้าโศกอันหนักอึ้งนี้แผ่ซ่านไปในอากาศ ส่งกระแสความทุกข์ระทมลอยลมไปไกล จนกระทั่งไปกระทบโสตประสาทของธิดามารทั้งสามนาง ผู้เป็นดั่งดวงใจของพ่อ ซึ่งกำลังเที่ยวออกตามหาบิดาอยู่ ณ อีกฟากหนึ่งของป่า ในชั่วขณะที่ความโศกเศร้าของพญามารกำลังกัดกินหัวใจ ทันใดนั้นรัศมีแห่งความงามอันน่าหลงใหลก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางความหม่นหมอง ธิดามารทั้งสามนาง ตัณหา ผู้เป็นดั่งความทะยานอยาก ราคา ผู้เป็นดั่งความกำหนัดยินดี และอรดี ผู้เป็นดั่งความขุ่นข้องหมองใจ ได้ปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าบิดา เมื่อพวกนางได้เห็นสภาพของผู้เป็นพ่อที่เคยองอาจเกรียงไกร บัดนี้กลับนั่งคุดคู้ขีดเขียนพื้นดินด้วยความพ่ายแพ้ ความตกใจระคนสงสารก็แล่นเข้าจับใจ พวกนางรีบถลันเข้าไปประคองบิดาด้วยความห่วงใย พร้อมกับซักไซ้ถึงสาเหตุแห่งความทุกข์ระทมนี้ พญามารผู้เจ็บปวดทำได้เพียงส่ายหน้าช้าๆ สายตาที่มองลูกรักทั้งสามเต็มไปด้วยความวิตก เขาพยายามกล่าวเตือนสติว่า บุรุษผู้ประทับอยู่ใต้ต้นไทรนั้นหาใช่คนธรรมดาไม่ จิตของท่านหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง เปรียบดังภูผาหินปันที่ไม่สั่นคลอนต่อสายลม ไม่มีอำนาจใดหรือใครจะสามารถเอาชนะท่านได้อีกแล้ว ขอให้ลูกๆจงอย่าได้คิดลองดีเลย เพราะมีแต่จะนำความอัปยศมาสู่ตนเอง แต่ทว่าคำเตือนของผู้เป็นพ่อกลับไม่อาจแทรกผ่านความมั่นใจอันเปี่ยมล้นของเหล่าธิดาได้ พวกนางต่างมองหน้ากันแล้วแย้มยิ้มพรายด้วยจริตมารยา สายตาที่ทอดมองไปทางต้นอชปาลนิโครธนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย เสียงหัวเราะอันไพเราะราวกับกระดิ่งแก้วดังกังวานขึ้น ขัดกับบรรยากาศที่ตึงเครียด พวกนางเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าในสามโลกนี้ไม่มีบุรุษเพศใด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดาหรือพรหมที่จะสามารถต้านทานบ่วงแห่งสตรี หรืออำนาจแห่งรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสที่พวกนางบรรจงปรุงแต่งขึ้นได้ ด้วยความลำพองใจธิดาทั้งสามจึงประกาศก้องต่อหน้าบิดาว่า จะขออาสาออกไปจัดการศัตรูผู้นี้ด้วยตนเอง พวกนางให้คำมั่นสัญญาว่าจะถักทอบ่วงราคะอันวิจิตรรัดรึงบุรุษผู้นั้นให้ดิ้นไม่หลุด และจะฉุดกระชากลากถูเขามาสยบแทบเท้าท่านพ่อให้จงได้ โดยหารู้ไม่ว่า นั่นคือการเดินหน้าเข้าสู่บททดสอบทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะถูกจารึกไว้ในตำนานพุทธประวัติสืบไป เหล่าธิดามารมิได้รีรอที่จะเริ่มแผนการอันแยบยล พวกนางตระหนักดีด้วยสัญชาตญาณแห่งมารว่า บุรุษเพศแต่ละคนย่อมมีจริตแห่งความลุ่มหลงที่แตกต่างกันดังลายนิ้วมือ บางคนพ่ายแพ้ต่อความไร้เดียงสา บางคนสยบยอมต่อความเร่าร้อนอันยั่วยวน และบางคนอาจอ่อนไหวต่อความสง่างามแห่งวัยที่สุกงอม ดังนั้นการจะพิชิตจิตของมหาบุรุษผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ จะใช้เพียงรูปกายเดียวคงมิอาจการันตีชัยชนะได้ ทันใดนั้น ป่าใหญ่ที่เคยเงียบสงบก็พลันแปลเปลี่ยนเป็นเวทีแห่งมายาภาพ ธิดามารทั้งสามเริ่มร่ายมนต์เนรมิตกาย รัศมีแห่งกิเลสแผ่ซ่านปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณ จากร่างเดิมที่งดงามหยาดเยิ้ม ค่อยๆ แตกตัวออกเป็นร้อยเป็นพันร่าง ราวกับเงาสะท้อนในกระจกเงาที่เรียงรายไม่สิ้นสุด ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า คือขบวนอิสตรีที่ถูกเนรมิตขึ้นอย่างวิจิตรบรรจง ครอบคลุมทุกช่วงวัยและทุกรสแห่งเสน่หา มีตั้งแต่เด็กหญิงวัยดรุณีแรกแย้ม ที่ดูสดใสบริสุทธิ์ดังดอกมะลิแรกผลิ หญิงสาววัยแรกรุ่นที่เปี่ยมด้วยความขวยเขินและนุ่มนวล สตรีวัยสาวสะพรั่งที่งดงามด้วยผิวพรรณอันเปล่งปลั่งและทรวดทรงที่เย้ายวน ไปจนถึงหญิงผู้เจนจัดที่ทรงเสน่ห์ลุ่มลึกและสง่างามดังนางพญา หรือแม้แต่สตรีผู้ผ่านโลกมามากที่ดูอบอุ่นและเข้าใจชีวิต พวกนางตระเตรียมรูปโฉมเหล่านี้ไว้ประหนึ่งนายพรานที่วางกับดักซ้อนกันหลายชั้น เพื่อหยั่งเชิงและค้นหาจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวที่อาจหลงเหลืออยู่ในพระหทัยของพระพุทธองค์ เป็นการร่ายรำเตรียมออกศึกทางจิตวิทยาที่งดงามที่สุดและน่าหวาดหวั่นที่สุด โดยหวังเพียงว่าในบรรดาร้อยพันรูปโฉมนี้ จะมีสักหนึ่งนางที่สามารถกระตุกจิตที่หลุดพ้นแล้ว ให้กลับมาติดบ่วงตัณหาได้อีกครา ภายใต้ร่มเงาอันร่มรื่นของต้นอชปานิโครธ ที่ซึ่งเคยเงียบสงบและเต็มไปด้วยกระแสแห่งวิมุตติสุข บัดนี้กลับคลักคลุ้งไปด้วยกลิ่นหอมรันจวนใจที่ลอยอบอวลไปทั่วบรรยากาศ ธิดามารทั้งสาม ตัณหา ราคา และอรดี ได้เคลื่อนกายเข้ามาใกล้พระพุทธองค์ ประหนึ่งเกลียวคลื่นที่ค่อยๆโถมเข้าหาฝั่ง พวกนางไม่ได้เพียงแค่ยืนนิ่ง แต่กลับเยื้องย่างด้วยลีลาอันอ่อนช้อย วนเวียนอยู่รอบพระวรกายของมหาบุรุษ พยายามใช้ทุกจริตมารยาที่สตรีพึงมี เพื่อดึงรั้งจิตที่หลุดพ้นแล้ว ให้หวนกลับคืนสู่โลกียวิสัย นางตัณหา ผู้เป็นตัวแทนแห่งความทะยานอยาก เริ่มต้นร่ายรำพรรณนาถึงลาภยศและอำนาจวาสนา นางกระซิบผ่านสายลมถึงความยิ่งใหญ่ของความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่พระองค์ทรงสละทิ้ง พยายามชี้ชวนให้เห็นภาพของทรัพย์ศฤงคารและบัลลังก์ทองที่รอคอยการกลับไปครอบครอง หวังปลุกเชื้อไฟแห่งความโลภให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่นางราคา ผู้เป็นดั่งไฟราคะ ได้โน้มกายเข้าใกล้ พยายามใช้ความงดงามของเรือนร่าง และสายตาที่ฉ่ำหวาน เล้าโลมจิตใจให้เคลิบเคลิ้ม นางพรรณนาถึงรสสัมผัสแห่งกามคุณ ความอบอุ่นของการครองคู่ และความหอมหวานของโลกิยสุขที่มนุษย์และเทวดาต่างโหยหา หวังจะใช้บ่วงเสน่หาผูกมัดพระทัยให้หวั่นไหว ส่วนนางอรดีผู้มีความขุ่นข้องหมองใจเป็นอาวุธ ไม่ได้มาด้วยไมตรียิ้มแย้มเหมือนพี่สาว แต่กลับใช้วาจาที่แหลมคมดังหอกดาบ คอยพูดจาเสียดสีเย้ยหยันถึงความโดดเดี่ยวของการเป็นสมณะ นางพยายามยกข้ออ้างต่างๆ นานา เพื่อบั่นทอนกำลังใจและสร้างความรำคาญใจ หวังให้เกิดความขัดเคืองขึ้นในสมาธิจิตนั้น ทว่า ท่ามกลางพายุแห่งกิเลสที่โหมกระหน่ำรอบทิศทาง พระพุทธองค์กลับยังคงประทับนั่งขัดสมาธิด้วยท่าทีที่สงบงดงามดังขุนเขา พระเนตรทั้งสองปิดสนิท พระพักตร์เปี่ยมด้วยความเมตตา แต่ว่างเว้นจากความยึดติด ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความหวั่นไหวปรากฏให้เห็น จิตของพระองค์ดำรงมั่นอยู่ในวิมุตติสุขที่เหนือกว่าความสุขใดๆ ในสามโลก เปรียบเสมือนภูผาหินตันทึบ ที่แม้นลมพายุจะพัดกระหน่ำรุนแรงเพียงใด ก็ไม่อาจให้สั่นสะเทือนได้แม้แต่น้อย การร่ายรำและคำลวงของธิดามารทั้งสาม จึงเป็นเสมือนเพียงภาพลวงตาที่ฉายวูบวาบอยู่หน้ากระจกเงาอันใสกระจ่าง ไร้ผล ไร้ความหมาย และไม่อาจแตะต้องจิตวิญญาณของผู้ตื่นรู้ได้เลย เมื่ออุบายมารยาร้อยเล่มเกวียน ไม่อาจสั่นคลอนจิตประภัสสรได้แม้เพียงเศษเสี้ยว ความเหนื่อยล้า อ่อนแรงก็เริ่มเข้าครอบงำธิดามารทั้งสาม จากลีลาที่เคยเยื้องย่างอย่างมั่นใจ กลับกลายเป็นความติดขัดขัดเขิน ภาพนิมิตสาวงามร้อยพันร่างที่เคยรายล้อม ค่อยๆสลายตัวไปดังหมอกควันที่ถูกแสงตะวันแผดเผา เหลือเพียงร่างจริงของนางตัณหา นางราคา และนางอรดี ที่บัดนี้ปราศจากรัศมีแห่งความเย้ายวน ร่างกายที่เคยเปล่งปลั่งด้วยอำนาจกิเลส กลับดูหม่นหมองลง ใบหน้าที่เคยฉาบไหลด้วยรอยยิ้มเย้ายวน แปลเปลี่ยนเป็นความจืดจางและผิดหวัง ด้วยตระหนักแล้วว่า บ่วงที่พวกนางเพียรผูกนั้น ไม่อาจคล้องสิ่งที่ไม่มีตัวตนให้ยึดเกาะได้อีกแล้ว ในห้วงเวลานั้น พระพุทธองค์มิได้ทรงกริ้วโกรธหรือผลักไส ทรงทำเพียงทรงกระแสแห่งพุทธะอันเยือกเย็นตรงเข้าสู่จิตของพวกนาง เป็นถ้อยความแห่งความจริง อันเป็นสัจธรรมสูงสุดว่า บัดนี้ นายช่างผู้สร้างเรือนคือตัณหาได้ถูกเรามองเห็นแล้ว โครงเรือนคือกิเลสทั้งหลายได้ถูกหักทำลายลง ยอดเรือนคืออวิชชาได้ถูกรื้อทิ้งจนสิ้นซาก จิตของเราหลุดพ้นแล้วซึ่งการปรุงแต่ง เจ้าจักหาทางสร้างภพสร้างชาติ หรือปลูกเรือนแห่งความทุกข์ให้เราอาศัยไม่ได้อีกต่อไป สิ้นกระแสพุทธดำรัส ธิดามารทั้งสามต่างตระหนักแน่แก่ใจว่า บุรุษผู้นี้ได้ก้าวข้ามพ้นวิสัยแห่งมารไปไกลสุดกู่แล้ว เปรียบเสมือนรอยเท้าที่ไม่อาจประทับลงบนผืนน้ำ หรือสายลมที่ไม่อาจถูกกักขังในตาข่าย ความละอายต่อบาปและความพ่ายแพ้ถาโถมเข้าใส่จนมิอาจทานทนอยู่สู้หน้าได้อีก ร่างของพวกนางจึงค่อยๆเลือนรางและอันตรธานหายวับไป ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า พลันบรรยากาศรอบบริเวณต้นอชปาลนิโครธก็กลับคืนสู่สภาวะปกติ กลิ่นหอมรันจวนใจของมารยาเลือนหาย แทนที่ด้วยกลิ่นหอมเย็นของใบไม้และผืนดิน สายลมพัดเอื่อยๆนำพาความสงบเงียบอันบริสุทธิ์กลับคืนมา แสงแดดยามบ่ายทอดตัวผ่านกิ่งก้านสาขาของต้นไทรใหญ่ ลงมาต้องพระวรกายสีทองผ่องอำไพ เป็นสัญญาณแห่งชัยชนะที่เงียบงันแต่งดงามที่สุด ปิดฉากบททดสอบแห่งสัปดาห์ที่ 5 เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่การเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่ 6 ณ ใต้ร่มไม้มุจลินสืบต่อไป